สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร ติดตามไปพร้อมกับครูอาร์มกันเลยครับ
ประโยคความเดียวนี้ เรียนรู้มีประโยชน์ไกล พื้นฐานการนำใช้ในกิจธุระหลายประการ อนาคตสดใสแน่ ถ้ารู้แท้เรื่องสื่อสาร ฟังพูดคิดเขียนอ่านเป็นพื้นฐานการพัฒนา ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องประโยคสามัญหรือที่เรารู้จักกันว่าประโยคความเดียวครับ ในลำดับแรกครูอาร์มขอทบทวนโครงสร้างของประโยคนะครับ ประโยคจะต้องประกอบไปด้วย2ส่วนคือภาคประธานและภาคแสดง ในภาคประธานก็จะมีประธานและส่วนขยายประธาน ภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยกริยา ขยายกริยา กรรม และขยายกรรม เรามาจำแนกส่วนประกอบของประโยคกันนะครับ ประโยคที่1นกบิน ประธานคือนก กริยาคือบิน ประโยคที่2นกสีขาวบินสูง ในประโยคนี้ก็จะเพิ่มขยายประธานและขยายกริยาเข้ามา ประโยคที่3แม่ของฉันซื้อกับข้าวสำเร็จ ประธานคือแม่ ขยายประธานคือของฉัน กริยาหลักของประโยคคือซื้อ ซื้ออะไรครับนักเรียน ซื้อกับข้าว กับข้าวเป็นกรรม ขยายกรรมคือกับข้าวสำเร็จ กับข้าวสำเร็จก็คือกับข้าวที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องนำมาปรุงแต่งอาหารอีก วันนี้ครูอาร์มจะพูดถึงประโยคความเดียว หรือประโยคสามัญ คือประโยคที่มีใจความเดียว มีความหมายอย่างเดียว ไม่มีคำสันธานเชื่อม ส่วนประกอบของประโยคความเดียวประกอบด้วยประธาน1ตัว กริยา1ตัว ถ้ามี2ส่วนนี้ก็จัดว่าเป็นประโยค แต่ถ้าจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก็จะมีกรรมเพิ่มขึ้นมา1ตัว ยกตัวอย่างประโยค2ส่วน นักเรียนนอนประกอบด้วยประธานและกริยา แต่ถ้าเป็นประโยค3ส่วน เช่น แม่ซักผ้าก็จะมีครบทั้งประธาน กริยาและกรรม เรามาแยกประโยคความเดียวกันนะครับ แม่ผิงไฟ แม่คือประธาน ผิงคือกริยา ไฟคือกรรม แม่รักลูกทุกคน ประธานคืออะไรครับนักเรียน แม่ กริยาคือคำว่ารัก รักใครครับ ลูกคือกรรม ทุกคนคือส่วนขยายกรรม การจำแนกองค์ประกอบของประโยคนักเรียนต้องฝึกฝนนะครับ ฝนต้นฤดูตกอย่างหนัก ประธานคือฝน ขยายประธานให้เรารู้ว่าฝนที่ตกลงมานั้นคือฝนต้นฤดู กริยาคือคำว่าตก ตกอย่างหนัก อย่างหนักคือส่วนขยายกริยา ข้อสังเกต ประโยคความเดียวต้องมีประธานตัวเดียว กริยาตัวเดียว ถ้ามีกรรมก็ต้องมีกรรมตัวเดียว 2. คำขยายในภาคประธานหรือภาคแสดงจะมีความยาวเท่าไหร่ก็ได้ ยังถือว่าเป็นประโยคความเดียว เรามาดูรูปแบบของประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวกันนะครับ 1. ประโยคที่เน้นประธานก็คือจะวางส่วนผู้กระทำไว้ส่วนต้นของประโยค ตัวอย่างประโยคที่เน้นประธานนะครับ ก็คือเอาประธานหรือ subject ขึ้นไว้ต้นประโยค เก่งเล่นฟุตบอล ฝนตกตอนเย็น พี่ทำอาหาร 2. ประโยคที่เน้นกรรม คือจะเอาผู้ถูกกระทำหรือ object ขึ้นมาไว้ต้นประโยค ตัวอย่างประโยคที่เน้นกรรม รถล้างเสร็จแล้ว เขาถูกสุนัขกัด ถ้าเราเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคประธานก็คือสุนัขกัดเขานะครับ บ้านหลังนี้ถูกสร้างมานานแล้ว ประโยคที่เน้นกรรมมักจะมีคำว่าถูก 3. ประโยคที่เน้นกริยา คือประโยคที่ผู้พูดต้องการเน้นคำกริยา จึงเอาคำกริยาขึ้นมากล่าวไว้ก่อนบทประธาน คำกริยานี้นิยมนำมาเรียงไว้ต้นประโยค3คำ ได้แก่คำว่ามี เกิด ปรากฏ มีบ้านให้เช่าในซอยนี้นะครับ ก็คือเอาคำกริยาขึ้นมาเป็นต้นประโยค เราสามารถนำประธานหรือคำนามขึ้นมาเป็นต้นประโยคได้ เราก็เปลี่ยนว่าบ้านมีให้เช่าในซอยนี้ แต่มันจะแปลกๆใช่ไหมครับนักเรียน เกิดน้ำท่วมในกรุงเทพ ปรากฏการณ์ฝนดาวตกบนท้องฟ้า นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงได้2แบบนะครับ ปรากฏการณ์หรือปรากฏการณ์ ซึ่งหมายความว่าการสำแดงออกมาให้เห็น 4. ประโยคกริยาสภาวมาลา คือการนำกริยาหรือกริยาวลีมาเป็นประธานของประโยค กริยาสภาวมาลา คือคำกริยาหรือกริยาวลีที่ขึ้นต้นประโยคทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค จะมีความหมายเหมือนกับมีคำว่าการและความนำหน้า เช่น รักเป็นทุกข์ รักเป็นทุกข์ถือว่าเป็นประโยคนะครับ มาจากความรักเป็นทุกข์ การบวกความ ตามด้วยคำกริยาหรือวิเศษ เราจับว่าเป็นคำอาการนาม สามารถขึ้นต้นประโยคได้ ตัวอย่างประโยคกริยาสภาวมาลา วิ่งออกกำลังกายนิยมมากในตอนนี้ วิ่งออกกำลังกายนะครับ ถ้าเราเพิ่มคำว่าการวิ่งเข้าไปนะครับ ก็จะถูกจัดว่าเป็นอาการนามทำหน้าที่เป็นประธานได้ในประโยค สรุปความรู้เรื่องประโยคความเดียวนะครับนักเรียน ก็คือประโยคที่มีใจความเดียว มีความหมายอย่างเดียว ไม่มีคำสันธานเชื่อม ประธาน1ตัว กริยา1ตัว และกรรม1ตัวจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับนักเรียน รูปแบบของประโยคความเดียวนั้นก็จะมีด้วยกัน4รูปแบบ ประโยคเน้นประธาน เน้นกรรม เน้นกริยา และประโยคกริยาสภาวมาลาครับ แบบฝึกหัดวันนี้นะครับ ครูอาร์มจะให้นักเรียนแต่งประโยค 5 ประโยค โดยการแต่งประโยคนั้นนะครับ จะต้องแต่งให้มีความหลากหลาย นักเรียนจำได้ไหมครับว่ารูปแบบของประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญมีด้วยกันอยู่ 4 รูปแบบ คือ 1 เน้นประธาน 2 เน้นกรรม 3 เน้นกริยา และ 4 กริยาสภาวมาลา 5 ประโยคที่นักเรียนจะต้องแต่งจะต้องมีให้ครบ 4 รูปแบบของประโยคความเดียวนะครับ และให้นักเรียนจดแบบทดสอบ 5 ข้อ ตามครูอุ้มที่ครูจะให้นักเรียนดูต่อไปนี้ คือเป็นการแยกแยะหรือจำแนกว่าข้อความใดคือวลี ข้อความใดคือประโยค ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมครูอุ้มด้วยกันเลยครับ
เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าที่เรียนไปเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าอ้าวเรามาทดสอบเรามาดูอันแรก อร่อยก็ดีแล้ว อร่อยก็ดีแล้วเป็นอะไรเป็นกลุ่มคำหรือเป็นประโยคอร่อยก็ดีแล้วเป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร อร่อยก็ดีแล้วเป็นกลุ่มคำเป็นกลุ่มคำทำไมถึงเป็นกลุ่มคำเพราะมันไม่รู้ว่าอะไรอร่อย มันขาดอะไรมันขาดประธานดังนั้นอร่อยก็ดีแล้วเป็นกลุ่มคำต่อไป ข้าพเจ้านางสมศรีอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเลยข้าพเจ้านายสถาพรข้าพเจ้านางนุชข้าพเจ้านางอะไรดี นางฮุรุสมมติชื่อฮุรุก็ได้นึกชื่อไม่ออกเนาะอันนี้เขาบอกข้าพเจ้านางสมศรีอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมามีแต่ประธานแต่ไม่มีกริยาไม่มีกรรมไม่รู้เลยใครทำอะไรที่ไหนดังนั้นอันนี้เป็น กลุ่มคำต่อไป อันนี้คืออะไรอันนี้คือเครื่องหมายนะเครื่องหมายว่าเอามาจากอันนี้เพราะอะไรเพราะว่าขี้เกียจเขียน <laughs> อ้าวต่อไปแมวข่วนเบาะหนังอะไรเป็นประธานเนี่ยแมวเป็นประธานอะไรเป็นกริยาข่วนเป็นกริยาอะไรเป็นกรรม เบาะหนังเป็นกรรมเพราะว่าถูกข่วนดังนั้นแมวข่วนเบาะหนังจัดเป็นประโยคนะจัดเป็นประโยคง่ายมากจัดเป็นประโยคต่อไปเหนื่อยเหลือเกินอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินอันเนี้ยเป็นกลุ่มคำหรือเป็นประโยครู้ไหมใครเหนื่อยไม่รู้หรอกใครเหนื่อยเพราะว่าขาดอะไรขาดประธานของประโยคดังนั้นเหนื่อยเหลือเกินเนี่ยเป็นกลุ่มคำ ง่ายมากและสุดท้ายขาเดี้ยงตั้งแต่เมื่อวานโอ้อันนี้ยากหน่อยนะขาเดี้ยงตั้งแต่เมื่อวานอะไรเป็นประธานขา ขาเป็นประธานอะไรเป็นกริยาเดี้ยงไง เดี้ยงคือมันเจ็บนะเดี้ยงคือมันเจ็บมากขาเดี้ยงตั้งแต่เมื่อวานคือขยายกริยาก็คือเดี้ยงตั้งแต่วันไหนอ่ะอ๋อเดี้ยงตั้งแต่เมื่อวานดังนั้นลักษณะเช่นนี้เนี่ยเราจัดเป็นประโยค ยากไหมเรื่องประโยคและกลุ่มคำไม่ยากเลย
สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับ Teacher อาร์มได้ใหม่ในโอกาสหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 บาลาลัมบัมบัมบัม